สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการเส้นทางศักดิ์สิทธิ์นะครับพาคุณผู้ชมมานะครับบนเส้นทางของการถวายพระราชกุศลครับในเดือนสิงหาคมเดือนนี้เป็นเดือนคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระมิ่งแม่ของปวงประสบนิกรชาวไทย องค์พระปู่พิฆเนศวรได้บัญชาให้คณะเทวฤทธิ์นะครับรวมพลังกันถวายเทียนพรรษาถวายพระกุศลเรียบร้อยแล้วตามที่ได้บอกคุณผู้ชมไปนั้นเงินที่เหลือจากการเป็นเจ้าภาพเทียนพรรษานาคราชามหามงคลนะครับจำนวน 200,000 บาทวันนี้ครับวันที่ 1 สิงหาคมได้นำเงินนั้นมาจัดเป็นกล่องนะครับเพื่อเป็นจตุปัจจัยทายทานพร้อมซองมาถวายนะครับด้วยการที่จะถวายสิ่งของเหล่านั้นกับพระสงฆ์ผู้อาพาธที่โรงพยาบาลสงฆ์เรามาที่นี่ด้วยคณะของรวมพลเทวฤทธิ์ทุกคนใจเปี่ยมบุญว่าต้องการจะถวายพระกุศลให้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวโรกาสสำคัญมิ่งมงคลนี้นะครับและในช่วงภาคบ่ายนะครับคุณผู้ชมเราจะไปเยี่ยมทหารบาดเจ็บ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำงานเป็นรั้วของชาติเป็นกำลังของชาติเขาเหล่านั้นเสียสละให้เรามีความมั่นคงถึงทุกวันนี้บาดเจ็บจากนะครับการปฏิบัติหน้าที่ที่ชายแดนครับที่โรงพยาบาลพระมงกุฎโดยมีเจ้ากรมแพทย์ทหารบกนะครับพลโทนายแพทย์พนุวิทย์ผู้ปิรันจัดรอต้อนรับเราอยู่แล้วถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปชมภาพบรรยากาศทั้งสองงานมหามงคลนี้ครับ
ชมรมเทวฤทธิ์ศิษย์อาจารย์หมอหยอง ได้ก่อตั้งขึ้นด้วยเจตนารมณ์เพื่อทำงานช่วยเหลือสาธารณกุศล อันเป็นการช่วยเหลือทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินงานขององค์กร หน่วยงานต่างๆ ที่มีภารกิจในการช่วยเหลือบุคคล ทั้งสังคมและประเทศชาติ ในวโรกาสมหามงคลสมัย คล้ายวันพระราชสมภพ 2 สิงหาคม ของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อปวงชนชาวไทย ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ อาจารย์สุริยัน หมอหยองสุจริตพลวงศ์ มอบของใช้และปัจจัยที่จะถวายให้กับพระสงฆ์จำนวน 81 รูป แก่ท่านผู้อำนวยการ และขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันเป็นกุศลบุญอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
นี่เท่าไหร่นะครับ
9
แล้วมีที่ไหนอีก
อาจารย์จะทำบุญ
81
ไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างเรื่อยๆมันมีตั้งแต่ชั้น 5 ลงไปเลย
5
ราศีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ
เรียนท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบก พลโทศาสตราจารย์คลินิกภานุวิทย์ พุ่มหิรัญ ชมรมเทวฤทธิ์ศิษย์อาจารย์หมอหยอง ได้ก่อตั้งขึ้นด้วยเจตนารมณ์ เพื่อจะทำงานช่วยเหลือสาธารณกุศล อันเป็นการช่วยเหลือทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินงานขององค์กรหน่วยงานต่างๆ ที่มีภารกิจในการช่วยเหลือบุคคล สังคม และประเทศชาติ ในวโรกาสมหามงคลสมัย คล้ายวันพระราชสมภพ 12 สิงหาคม ของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เปี่ยมด้วยมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อปวงชนชาวไทย อาจารย์สุริยัน หมอหยองสุจริตพลวงศ์ และคณะได้นำสิ่งของและเครื่องใช้จำนวน 81 ชุด มามอบให้กับทหารจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับบาดเจ็บ นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ เพื่อน้อมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ อาจารย์สุริยัน หมอหยองสุจริตพลวงศ์ ทำพิธีมอบของและเงินสนับสนุนแก่ท่าน และขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันเป็นกุศลบุญอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ขอบพระคุณครับ
น้องๆนี่เป็นเหล่าทหารกล้าทั้งหมดเลยนะคะ นี่เราได้รับบาดเจ็บจากการป้องกันประเทศชาติของเราเนี่ยจากที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของผมที่โดน ซึ่งผนังของ
ค่ะ
ที่ปัตตานีครับ
ที่ปัตตานีแล้วน้องล่ะคะ
ผมมาโดนที่นราธิวาส
นราธิวาสนะคะ แล้วก็น้องๆก็มาจากที่ไหนกันบ้างคะ
มาจากยะลา
โดนที่ยะลามาค่ะ
ยะลา
ยะลา
ยะลานราธิวาส
นราธิวาสนะคะ น้องๆเนี่ยเราจะต้องชมเป็นตัวแทนของท่านผู้ชมนะคะ ชมให้กำลังใจน้องๆเหล่านี้ ในขณะที่เรานั่งกันสบายๆอยู่กันอย่างมีความสุขเนี่ยน้องๆเหล่านี้ค่ะเป็นทหารกล้าที่สละเรียกว่าสละทั้งชีวิตและวิญญาณเพื่อที่จะปกปักรักษาและก็ดูแลความเรียบร้อย ความปลอดภัยของประเทศชาติของเราจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บมานะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่โชคดีนะคะที่ใกล้จะหายไปแล้วใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะโดนสะเก็ดระเบิดหรือว่าโดนยิงค่ะ สะเก็ดระเบิดใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆเราอีกจำนวนเยอะที่ไม่โชคดีอย่างพวกเราใช่ไหมคะที่ ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปนะคะ น้องๆนี่ก็ยังเรียกว่าโชคดีที่ตอนนี้รักษาตัวใกล้จะหายแล้วนะคะ พวกเราเนี่ยในฐานะที่อยู่กองหลังแนวหลังก็ขอเป็นกำลังใจและคุณผู้ชมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเหล่าน้องๆทหารกล้าทั้งหลาย แล้วก็ขอบคุณจากหัวใจนะคะที่พวกเราเนี่ยแหละค่ะ คือวีรบุรุษแล้วก็ฮีโร่ตัวจริงที่ช่วยปกปักรักษาประเทศชาติของเราอย่างแท้จริงค่ะ
เอาแจก
ท่านมาขอบคุณพวกเราที่ดูแล ประเทศชาติ
ขอบคุณ
โอ้ทอง ขอบคุณมากนะครับ
ข้างบนนี่หายแล้วครับ ตอนนี้เหลือแต่ตัวนี้ที่ยังมีติดเชื้ออยู่นี่เข้าโรงพยาบาลเป็นรอบที่สอง เข้ามาผ่าตัดแล้วก็
คะห้องนี้มีชื่อที่ฟังแล้วอบอุ่นมากคือห้องอุ่นไอรัก และเปิดเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นเป็นคุณแม่บ้านของเหล่าทหารกล้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับลองครับ
แล้วคืออะไรคะห้องอุ่นไอรักเนี่ย
เอาเดี๋ยวให้ท่านรองจากคนอธิบาย
ครับขออนุญาตท่านเจ้ากรมครับห้องอุ่นไอรักเนี่ยเราเตรียมไว้ให้กับครอบครัวทหารนะครับเนื่องจากทหารของเราเนี่ยเป็นทหารที่มาส่งมาจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคใต้นะครับแล้วก็ทั่วประเทศก็มีตอนนี้ครอบครัวเขาก็จะมาเยี่ยมการที่มีที่พักนะครับ ก็จะมีความสะดวกในการเยี่ยมกองทัพบกกรมแพทย์ทหารบก โดยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยก็ได้จัดห้องนี้ขึ้น ก็จะมีอาหารให้นะครับ สามมื้อแล้วก็มีที่พักนะครับกองทัพบกก็ให้เงินตอบแทน นะครับเป็นค่ารถค่าอะไรประมาณเดือนละ1,200 บาทนะครับ เราดูแลแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีการแม่บ้านท่านก็ช่วยดูแล แล้วก็มาทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อส่งเสริมกลับไปจะได้มีประโยชน์นะครับต่อครอบครัวเป็นรายได้เสริมนะครับ
และเพราะฉะนั้นพวกเรามาเนี่ยเห็นมีเสียงสั่งซื้อขอซื้อสินค้าพี่จิ๋มด้วย
เดี๋ยวแซมนะคะท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าดูอยู่นะคะ มาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎได้นะคะ ที่ตึกโอโถชั้น 5 แล้วก็มาติดต่อขอซื้อฝีมือแม่บ้านช่วยกันนะคะ ไม่ว่าไม่ต้องมาเยี่ยมคนป่วยมาซื้อของเลยนะคะ ขอฝากหน่อยนะคะว่าคนไทยช่วยกันเพราะทหารก็ทำเพื่อพวกเราและแม่บ้านก็ทำเพื่อพวกทหารงั้นเราก็ต้องช่วยเขานะคะฝากด้วยนะคะ
แล้วงานฝีมือเขาก็สุดยอดจริงๆนะคะ
handmade handmade นะคะ
ค่ะ
มีที่เดียวในโลก
อะไรจะฝากปิดท้ายไหมคะเรียนเชิญค่ะ
ก็ไม่มีนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยทหารชาตินะครับ และตัว ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกท่านก็มีนโยบายที่จะดูแลทหารและครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณตลอดไปครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ